สนับสนุนโดย แอดไว้มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงพอจำได้ว่า 1 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็น April Fool Day เนี่ย ทาง NVIDIA ได้เปิดตัว GeForce GTX G Assist ตัวเชื่อมต่อในรูปแบบ USB ที่มาพร้อมกับ AI ซึ่งสามารถเล่นเกมแทนเพื่อนๆได้ ซึ่งก็ถือว่าโดนหลอกกันไปเป็นแถวๆครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตตัว GeForce GTX G Assist อย่างดีๆแล้วเนี่ย จะเห็นได้เลยว่ามันเหมือนกับกราฟิกการ์ด GTX 1080 แบบถอดดันมายังไงอย่างนั้น ซึ่งในคลิปทาง NVIDIA เนี่ยครับได้ทำขึ้นมาโปรโมท GeForce GTX G Assist ซึ่งก็มีผู้ใช้หลายๆคนที่ดูออกและก็ดูไม่ออกตามๆกันจนกระทั่งเวลาผ่านไปพอสมควรครับ ด้วยยอดชมคลิปดังกล่าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แถมผู้ใช้ต่างก็บอกว่าอยากได้กันมากๆ งานนี้ NVIDIA จึงจัดให้ตามคำขอ โดยสิ่งที่ NVIDIA ผลิตออกมานั้นเป็นเพียงแค่ USB 3.0 Drive ขนาด 64 GB เท่านั้น ไม่ได้มี AI มาด้วยแต่อย่างใดทว่าสิ่งที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้ครับ ก็คือจะแจกแบบฟรีๆ ให้แก่ผู้ใช้จำนวน 1,080 คน ที่กดรับอีเมลอัปเดตต่างๆ จากทาง NVIDIA ผ่านทางโปรแกรม GeForce Experience โดยทาง NVIDIA ครับ จะประกาศออกมาในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนสำหรับผู้โชคดี ดังนั้นครับเพื่อนๆ คนไหนสนใจก็รีบไปคลิกกันได้เลย อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ อย่างนี้ฮะ สวัสดีครับ